เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2557 ดร.ราศี อานนทวิลาส ประธานคณะกรรมการมูลนิธิไท่หลินเทิดคุณธรรม จัดพิธีสถาปนาคณะกรรมการมูลนิธิไท่หลินเทิดคุณธรรมขึ้น โดยเชิญดร.เจ้าดวงเดือน ณ เชียงใหม่ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ และนายชนะ แพ่งพิบูลย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธี โดยดร.เจ้าดวงเดือน ณ เชียงใหม่ ได้ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงาม และส่งเสริมให้มูลนิธิไท่หลินเทิดคุณธรรม ได้ช่วยพัฒนาเมืองเชียงใหม่สืบต่อไป
เนื่องจากสถานธรรมแห่งนี้ได้มีการพัฒนาเติบโตและขยายเครือข่ายมากมาย ในการบริหารงานในด้านโลกทางโลก จะต้องจดทะเบียนมูลนิธิให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของการปกครอง ส่วนการบริหารของสถานธรรมก็จะมีเครือข่ายสถานธรรมอีกส่วนหนึ่ง มูลนิธิก็จะเข้ามาควบคุมดูแล จัดระบบ งานให้เป็นระเบียบแผนงานตามนโยบายที่ท่านประธานมูลนิธิได้งานไว้ครับ
มูลนิธิไท่หลินเทิดคุณธรรมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะกรรมการมูลนิธิของเรา ได้เริ่มทำงานก็จะมีแนวนโยบายในการช่วยเหลือประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของความยากไร้ในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะคะแล้วก็มีการอบรมจริยธรรมคุณธรรมให้กับประชาชนและเยาวชนซึ่งเรามีค่ายคุณธรรมด้วยพร้อมกันนั้นสิ่งที่มูลนิธิคำนึงถึงก็คือเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเราจะเห็นได้ว่าเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะคะและน้ำท่วมบ่อยครั้งในจังหวัดเชียงใหม่ทำให้มูลนิธิได้ไปช่วยนะคะเหมือนครั้งใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่เราก็ได้ไปช่วยประชาชนในบริเวณแถบนี้ทั้งหมดพร้อมกันนั้นเราก็หวังใจว่าในอนาคตมูลนิธิก็จะเป็นแกนประสานให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทั้ง8ประเทศในกลุ่มญาติธรรมของเรานะคะ
耶南无阿利耶波罗揭谛娑婆拉耶萨婆诃，安世颠多曼多来观多耶萨婆诃。